อืม สำลักน้ำไป เออ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อ่า มาดึกมาก เพราะว่า ไม่ว่างเลยนะครับ เพิ่งว่าง เพิ่งว่างตอนนี้ แล้วก็บวกกับ <coughs> บวกกับว่า ต้องเอาตัวละครไปใช้นะครับ เลยรีบ อันนี้รีบไลฟ์ตอนที่ เออ ดึกหน่อยก็เอา เพราะเดี๋ยวต้องไป พรุ่งนี้ต้องเอาไปลงด่านตีบอสด้วย อ่า เริ่มกันเลยแล้วกันนะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นดูย้อนหลัง ก็ไปเลยแหละ เอ่อ รอบที่แล้วใช้ไปกับ ผมเปิดนอกรอบไปเยอะ ไปเปิดลาทาเลีย ลา ลาเทส ลาทาเลีย หรือลา ลา เออ ลาทาเลียมั้ง ภาพ เรือ <coughs> โอ้ shit เอ้ย มาแล้ว <coughs>
こうして私たちは空へ向かって一歩を踏み出し。
โอเค ออกแล้วจ้า สามสิบโล จำเป็นไหมเนี่ย ร้อยโลได้หรอวะ Invitation appear of thin air used to perform in Herodine ก็สังเกตได้นะครับว่าเกมเริ่มจะไม่แปลภาษาไทยแล้วนะครับ บวกกับ ล่าสุด ได้ยกเขาเรียกอะไร ยกเลิกเพจภาษาไทยไปแล้วด้วยนะครับ ยุบเป็นเพจ เซิร์ฟ C แทน ก็มีความหมายว่า เกมนี้น่าจะไม่เป็นที่นิยมมากพอในในประเทศไทยแล้วครับ แล้วก็เริ่มจะถอนออกไปเรื่อยๆ คิดว่าในอนาคต อ่า น่าจะตัดภาษาไทยออก คาดว่านะ <coughs> ไม่น่ารอด เปิดต่อนะครับ อันนี้พอดีว่ามันได้ ฟรี สิบโล ทีนี้มันจะได้อีกสิบป่ะ <coughs> ได้อีกสิบ สวย เฮ้ย มาว่ะ แดงครับ คนนั้นคือ อืม น่าจะกดข้ามตั้งแต่แรกแล้ว
神の授けし戒律を貫こう。
ดัส ถุยชีวิต <laughs> ถุยชีวิตนะ ถ้าเปิดอีกสิบจะได้อวตาร อ่ะ เปิดอีกสิบได้อวตารใช่ไหมโอเคงั้นผมหยุดไว้แค่นี้แหละ ผมไม่เอาอีกสามสิบละ พอมา เอามาดูที่ <coughs> ขอเปิดตู้ธรรมดา เอ้ย ตู้แต้มเพื่อนก็ออกเหรอ เอาวะ
私を喜ばせるだけの実力があることを祈るとしよう。
เฮ้ย ตัวนี้ผมยังไม่เคยมีเลยนะเนี่ย เจนร่างธรรมดา ไอ้โจร โจรร่างธรรมดา มันจะเป็นอะไรวะ เจนร่างโจรมันก็ฟังดูตลกไปนะ กดที่ โอเค ต่อไป นั่นแปลว่า เอาออกได้แล้วปะวะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีตั้งแต่แรกแล้ววะ เดี๋ยวนะ หรือว่าได้ไปแล้ววะ แสดงว่าได้ไปแล้วผมจับไม่ได้ อันนี้คือ Energy สองร้อย เอ้ย ไม่นะ ไม่น่ากดว่ะ ตู้นี้ไม่น่ากดเลย เรทอัพสามตัวนี้เอามาทำใหม่อะ ใช่ปะ ตัวแรกก็ แต่สำหรับใครที่ไม่มีสองตัวนี้ก็อาจจะ อาจจะน่าลุ้นอยู่มั้ง <coughs> อ่ะ มาดูผลประกอบการเลยแล้วกันนะครับ ผมดอง ตัวธรรมดาไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อ เนี่ย นั่นเนี่ย ไม่มีภาษาไทยแล้วนะ ถ้าว่าอัปเดตต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีภาษาไทยแล้ว <coughs> ผลประกอบการเดี๋ยวอันนี้แหละ
充実した一日でした。
ผลประกอบการ ดูไม่
あなたのことは覚えております。
ดูไม่ออกเลยว่า เราได้ใครมาบ้างนะ มี ฟิลเตอร์เฉพาะอันนี้ได้ปะ อันนี้แหละ <coughs> เวลาที่ได้รับอยู่นะ อ๋อ เอ้ เราได้เอเชียมาปะ
今着替えたばかりなのに。
ใช่
気が利くわね。
แล้วก็ โดนร่างธรรมดา ไหนวะ <coughs> เอ๊ะ หายไปไหนอ่ะ เอ๊ะ อยู่ล่างๆเลยเหรอ อ๋อนี่ไง
今度こそ
นี่
最後まで一緒に戦ってほしい。
จริงด้วยเราเคย ได้ไปแล้วรอบหนึ่ง
剣はムクロの上に立ち、死者の誓いを果たす。
อืม ได้อะไรซ้ำอีกป่าวะ
わらわは
อ๋อ ดาเชีย
秩序を破る者など
ใช่ดาเซีย
いつでも切る準備はできている。期待は裏切らない。
เพิ่งได้แค่ครั้งเดียวเหรอเนี่ย นี่มีทีม มีทีมสังกัดแล้ว
私の弱点を探っているのか？
อะไรวะเนี่ย ทีมแม่งมีแต่แบบ แปลก
この瞬
ๆ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยว เปิดช่องเพิ่ม ก็ใส่ลงไป
私はまだ生と死の狭間をさまよっている。
โอซา เอมโบส เอมบูซา
なんだか高ぶりが、
ก็ คิดว่าน่าจะได้ใช้
この力にまだ慣れてないから。
โอชิตไม่มีเลย สะท้อน นะฟรี ดาเมจเวท เนี่ยนี่ สกิลก็ไม่แปลแล้วนะ ภาษาอังกฤษล้วนนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ สแต็ก ได้สอง สแต็กโรสคริมสันแบรนด์ ดูมูลแฟนตาซีเซนจีแฟกเตอร์ ก็คืออันนี้ เอ็กซ์ เมื่อได้รับดาเมจถึงตาย จะกินหนึ่งสแต็ก วัด โซกาทูเดมฟอร์เอเพื่อ at most one time per character เรียกกันตาย สกิลกันตาย for everyone booming attack speed is in ทุกครั้งที่เปิด soulguard
あなた、本当に変わらないのね。
จะเพิ่ม Attack Speed และ Damage และ Attack เพิ่มขึ้นอันแบบปีเปอร์เซ็นต์สองอัน stack ได้สูงสุดห้าแสดงว่ามันมีวิธีการได้รับมาพึ่งพึ่ง stack นี้หรออันนี้เหมือนเดิม soulguard ในระยะเวลาหนึ่งผู้ที่ได้รับจะ Purify ก็คือและ Immune to all control effect ก็คือ ซี ซี ทุกอย่างที่ติดอยู่หายทิ้งแล้วก็ Immune ด้วย เอช พี จะไม่ต่ำไปกว่าหนึ่งและได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเอฟเฟกจบจะ heal ผู้ที่ได้รับ buff นี้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ไม่สามารถ dispel ได้เมื่อฟังดูโกงจังวะนี่โจมตีธรรมดา apply เอ๊ะ อันนี้พิเศษมาดูเป็นแบบนี้ดีกว่าโจมตีปกติทำ damage ชิ่ง <coughs> ทำ damage ทะลวงเหรอ เป็นประเภท damage ทะลวงด้วย ก็คือมาเป็นทีม damage damage ทะลวง เอ่อนี้อยู่ไหนนะ แถมทำทำ damage dot ด้วยสิบสองวิตีไปติด damage dot ด้วย เมื่อเปิดใช้งาน
あなた、本当に変わらないのね。
on any enemies breed อันนี้ว่าอ๋อทีม dot ด้วย เป็นทีม damage ทะลวงและ dot ไปในตัว convert or trace of pain อันแต่เป็นสูงสุดยี่สิบทุกสองวิ deal total piercing for to per stack to shoulder ก็คือทุก damage dot จะแปลงเป็น stack ที่ชื่อหนาม Thorns นะครับ stack ได้สูงสุดยี่สิบทุกสองวิจะทำ damage ทะลวงเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต่อ stack ของผู้ที่โดนเฮียโคตรแรงอ่ะถ้างั้นอ่ะ <coughs> เมื่อเริ่มต่อสู้ ตัวเอมพูซาและพันธมิตร ในสี่ช่องรอบตัวได้รับ damage เพิ่มขึ้นทุก all damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Can self soul guard or refresh duration of this guard for it ใส่ soul guard ให้ตัวเอง <coughs> และ reset ที่มีอยู่แล้ว ปรับเวลาเป็น แปด วิ กระจายห้ากลีบดอกไม้ from the selected target to surrounding units เป็น damage กระจายกระจายใส่ศัตรูที่อยู่รอบเป้าหมายทำ damage ก็ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ทะลวง in their path and defeating the stack of continuous odds ติด damage dot สิบสอง วิ ระเบิด และระเบิดใส่ศัตรูทั้งหมด <coughs> ต้องเอาไปลองทั้งนั้น <coughs> โอ้ย อะไรติดคอนั่งหนักโอเค ก็คือ อันนี้ใช่ไหม
私と過去と未来の私たちは常にあなた。
私は戦場の中心に立つべき存在だもの。
ไข่บังนะ ทีมโอ้ไม่ใช่ ต้องเป็นจำได้ว่ามีดาเซียสนี่
刃を抜こう。
เออเป็นมีเอาเดี๋ยวนะ เราไม่มีไม่มีจันทร์ข้างแรม Holy shit ถ้าไม่มีจันทร์ข้างแรมเดี๋ยวนะ เราใช้
この世で最もロマンチックな死を授けよう。
อีกตัวหนึ่งควรจะเป็นอาอาติอ่ะถ้างั้นอาติอาติอยู่ไหนวะนี่
ここは私に任せろ。
ขอฮิวสักตัวดีไหมเผื่อไว้ว่าเออตัวนี้เหรอ
できる限りやるわ。
ตัวนี้นี่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายเลยอ่าทีนี้ มันต้องเปิดด้วย ใช่ป่าวะ ขอดู อยู่ทีดิ คนนี้นะ วิ่ง fatal damage ring ไม่ใช่ Upon application ก็คือโจมโจมตีธรรมดาก็ติดอยู่แล้วอะ อ่ะ ลองดูปึ๊บ เดี๋ยวนะ กูหยิบฮาติมาผิดร่างไปเนี่ยใช่กูหยิบผิดร่าง ปุ๋ยชีวิตอยู่นี่
やっと私の番だ。
จะรั่ว ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะลองนะครับ
無礼者め、万死に値するわ。
เดี๋ยวเสียงมันดังจังวะ
栄光の真髄を。芽吹きの音を聞いて。痛みを楽しめ。生命の鼓動を感じて。
นี่เลย <coughs> เป็นเป้าเดี่ยว
散りゆく花びらのように消えなさい。
เห็นว่ามันเป็น scatter
栄光の真髄を。
汝の罪。
悔い改
mechanic เราน่าจะต้องเขียนจริง
生命の鼓動を感じて。痛みを楽しめ。
คนละแม่งถึกซะด้วยนะ ดี
栄光の真髄を。
โหจะตายออก
芽吹きの音を聞いて。
汝の罪。
栄光の真髄を。痛みを楽しめ。
散りゆく花びらのように消えなさい。
栄光の真髄を。
汝の
悔い改めよ。
栄光の真髄を。
これこそ私が地獄から舞い戻ってきた証だ。
生命の鼓動を感じて。
จะ work จริงเหรอเนี่ย
芽吹きの音を
เลยรู้สึกว่า
栄光の真髄を。
汝の罪。
栄光の真髄を。痛みを楽しめ。生命の鼓動を感じて。
อันนี้มันแค่ขั้นแรกมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยมีอะไร
私は。
มาดูอีกทีดิ ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูทั้งหมด <coughs> เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า แปดสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบ New Moon Statue ทำ Target Rebel and Spread but allow itself inflicting all corruption or unit in lane If New Moon take damage then this ultimate is in the white deals massive two damage to all enemy ไอ้ที่มันขึ้นมาที่ให้เราตีป่าวะ น่าจะใช่นะ มันมีบางอันที่มันแปลไปแล้วมันก็เอามาลง อันไหนที่ไม่แปลก็คือไม่แปลเพิ่มแล้วมั้ง ได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ควบคุม ลดความเร็วโจมตี ลด damage ที่สร้าง damage สุดท้ายที่ได้รับลดลงและเมื่อหัดลบหลู่ถูกกำจัด ความจะสูญเสีย สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด หัดลบหลู่คืออะไรวะ Bandit is important and choose to deal massive damage when pattern begin ทุกๆยี่สิบวิจะ summon hand of เนี่ย random enemy เอ๊ะอันนี้มันมากกว่าปะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นไออันที่มันขึ้นมามากกว่านะ สูงสุดสิบมือ อยู่ในสนาม Immobilize to effect and active slow down and enforce when when damage apply to hand damage dot ที่ใส่ไว้ที่มือใส่ to for vessel ก็ เอกทอชื่อบอสปะ เอส อาร์ ใช่ ชื่อบอสอ๋อเอา damage dot อัดใส่ไอ้แอนนี่มันขึ้นมา มันจะมันจะโดนบอสด้วย For certain if not defeat it destroys itself at distance ถ้าไม่ทำลายทิ้งจะทำ damage ก็คือมันจะระเบิดตัวเอง โอเค โอเค อ่ะ ก็บอส meta นะครับเกมนี้บอสเลยว่าเออตัวละครคุณต้องใช้ตามนี้ตามนี้คุณถึงจะรอดในการเล่นด่านใหม่ๆนะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ลาเท่านี้แหละครับสวัสดีฝันดีและราตรีสวัสดิ์ทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ